ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 2 มกราคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใบนี้ครับพรานเลศ หลักร้อย แบ่งปัน 08 08 นะแบ่งปัน2ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง 08 นะแบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เมทาโก แบ่งปันแนวทางล่าง 51 52 58 90 93 94 97และก็58 94 97นะ เมทาโกเนาะเจ้า ของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้กลมเกนุษ แบ่งปันแนวทางวิ่ง 0 7 ใบสรุป 940 759 770 3717 4059 7020 ก็ ขอบคุณเนาะขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดั่งเม็ดทรายแนวทางดับ 10แนวทางดับ 10 ก็แบ่งปันดับ9ดับ9ดับ2ดับ0นะ ดับ10 2 0แล้วก็ดับหน่วย1 0เนาะ ดับ10 9 2แล้วก็ดับหน่วย0ตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมกระต่าย แบ่งปัน วิ่งไปกับ9จับคู่98 94 95 96 97 81 82 83 92 982 992 294 983และก็8899ต่อไปครับผมใบนี้ ทะเลใจ ทะเลใจแบ่งปัน แบ่งปันชุดบนล่างนะแบ่งปันชุดบนล่าง3773นะ แล้วก็673 873 473 174วิ่ง7คู่71 72 73 74 76 83 23ก็เป็นแนวทางทะเลใจ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้3ตัว3ตัวชุดเดียวเนาะ641 741 841 642 742 842 643 743 843นะ ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน089ชอบ89ชอบสูตร9 ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็น กำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้บนล่างไปกลับ42 46 การ56 45 35 45 35ต่อไปครับผมใบนี้ ดับคู่บนคู่ล่างผีเสื้อเทวดา ก็เคปหน้าจอได้นะ ก็แบ่งปัน ดับบน187ครั้งหลุดไป36ครั้ง แล้วก็หลุดล่างไป37ครั้งนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเนาะเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ในทางหลักร้อยราศีกรกฎ89 24 89 24นะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วพัน อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วพันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันชุดเต็ม23 24 25 26 34 35 36 45 46 56นะ ใบนี้ก็เป็นชุดเต็ม ต่อไปครับผมใบนี้ยืน แบ่งปันทานชุด3ตัวบนเนาะ972 172 972และก็172นะ แบ่งปัน2ชุด แบ่งปัน2ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ใบมิ้ง แบ่งปัน2กับ3วิน0 1 2 3 4 8 0 2 2 1 2 4 2 8 3 0 3 1 3 4 3 8 3 2 0 3 2 4 3 3 1 3 3 8นะ ก็เป็นแนวทางมิ้งเนาะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปกระผม2ตัวล่างมิ้ง แบ่งปัน1กับ0รอง3 9คู่1 1 1 0 1 9 1 8 0 1 0 0 0 9 0 8 3 1 1 9 1 1นะ3 1 1 9 1 1ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน6 2 6 4 3 7นะ6 2 6 4แล้วก็3 7แบ่งปัน3คู่นะ แบ่งปัน3คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ Pple ดับล่างตัวเดียว แบ่งปันดับ2นะ แบ่งปันดับ2ตัวเดียวให้พิจารณา ดับล่างก็คือดับ10หน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ศุภโชค ก็แบ่งปัน7 8วิ่ง8คู่8 2 8 3 8 5 8 7 0 8 5 0 8 7 1 8 5 1 8 7ล่าง3กับ5คู่3 4 3 5 3 8 3 9นะ ศุภโชค เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ ก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม